หนูดีมันด้วยจ้า
ทุกคนครับ แย่แล้วครับ ตอนนี้เกิดเรื่องแล้ว พวกเรามาเจอ คราบเลือดใช่ไหมขุน
แล้วป๊าป๊าครับเลือดเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วขุน มันน่ากลัวมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่แบบนี้นะ ที่มีคนเยอะๆแบบนี้ จะมีคราบเลือดแบบนี้อยู่ อย่างนี้เราไปสำรวจดีไหมขุน เผื่อว่ามีคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ ไป ไปกันดีกว่าขุน
เฮ้ยป๊าป๊าตอนนี้มีคราบเลือดเต็มไปหมดเลย
จริงด้วยขุนเขา
เราตามไหมป๊าป๊าเราตามรอยเลือดไหม
ดูสิ อุ้ย ดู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  ใช่ เดี๋ยวเราต้องตามไป ขุนดูสิ อุ้ย คุณอย่าจับ อย่าจับ อย่าจับนะ เพราะเราไม่รู้ว่าคือเลือดของอะไร แต่ว่าเราจะตามมันไปนะขุน ที่ไงที่ขุนเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ไงขุน อุ้ย คุณดูดิ มันไปทางนี้ขุน นู่นนู่นนู่น มันหยดตามทางเต็มไปหมดเลยขุน
เฮ้ยป๊าป๊า
มีอะไรเหรอขุน
นั่นมันนิ้วคน
เฮ้ยขุนจริงด้วย คุณถอยมาถอยมา คุณดู อุ้ย นิ้วคนจริงๆด้วยขุน ทำไงดี
อะไร
น่ากลัวมาก
ป๊าป๊าอะไรอีกอะ
ปิวแหว่งแหว่งเฮ้ยขุนน้ำมัน คุณถอยมาถอยมา น้ำมันผมคนหรือเปล่า เฮ้ย น่ากลัวมากเลยป้าป้าว่าเราอ่ะรีบไปแจ้งตำรวจดีไหมขุน ไปไปไปดีกว่าไปดีกว่า แย่แล้วครับน้องๆ เมื่อกี้เนี้ยเราได้ทำการโทรไปแจ้งตำรวจเลยใช่ไหมขุนเขา แต่ว่าตำรวจนะเขาไม่ว่าง เราอ่ะ จะต้องไปสำรวจเอง ขุนเขากล้าไหม กล้าไหมไหวไหม วิไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปเป็นเพื่อน ป่ะ งั้นเราไปดูกันดีกว่า
เอาไงดีป๊าป๊าเราจะไปจันจริงเหรอ
เราจะไปจริงๆนะสิขุน ป่ะ ขุนไม่ต้องกลัวนะ พวกเราอ่ะเป็นนักสืบ พวกเราอ่ะไม่ต้องกลัว อุ้ย ดูดิขุน มันน่ากลัว เฮ้ย
ป๊าป๊าถุนอะไรอ่ะ
มีถุงอีกเหรอเฮ้ย เอางี้ เอาไงดี ป่าป่าว่าเราไปเริ่มจากนิ้วไหม ไปเริ่มจากนิ้วก่อนดีกว่าป้าขุน ขุน เฮ้ย เอาไม้เขี่ยๆดูก่อนไหมเอาไม้เขี่ยๆดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันเด้งดึงๆอ่ะ แสดงว่ามันยังสดๆอยู่นะนี่คุณ <laughs> มันยังใหม่ๆอยู่เลย ไหนไหนป้าดูสิขุน ไหนว้ายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขุน เฮ้ยเมื่อกี้มันเด้งเองหรือเปล่าไหนเฮ้ยจุ๊บเอ้ย
ป๊าป๊าหนูได้ข้อสรุปแล้วมันเป็นนิ้วฉุด เหตุการณ์เพิ่งเกิดเกิด เกิด
เกิดแบบเกิด
ตอน เกิดตอน
สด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 ร้อนร้อนหรือเปล่าใช่ไหม
เกิดตอนเมื่อกี้
เกิดตอนเมื่อกี้มันยังนิ่มๆอยู่นะครับขุนเขาแสดงว่าคนร้ายอ่ะจะต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยเพราะว่านิ้วอ่ะมันยังสดๆอยู่เลยมาดูตรงนี้ดีกว่าพระขุน เฮ้ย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 คุณเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยคุณมานี่มานี่คุณมานี่มานี่มานี่ หลบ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  คุณหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ย คุณเห็นเปล่าคุณเห็นเปล่า คนนั้นหรือเปล่า เขาเป็นใครอ่ะ คนเสื้อดำๆอ่ะ
เฮ้ยป๊าป๊าหรือว่าเขาจะเป็นคนร้าย
นั่นน่ะสิขุนเขาท่าทางเขาลับๆล่อๆเฮ้ยเดี๋ยวคุณอย่าให้เขาเห็นเรานะ อย่าให้เขาเห็นเรานะขุน ขุนเขาเขาเดินไปทางนู้นแล้วอะเราอะตามเขาไปดีไหมแต่ว่าเราต้องไม่ให้เขารู้ตัวนะเขาเดินตรงนู้นน่ะเฮ้ยเขาหันหน้ามา เขาหันหน้ามาเราแอบไปทางนู้นดีกว่าไหมขุนเราอ้อมไปมาทางนี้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 
น้องเห็นไหม
พอนับนับหนึ่งถึงสามแล้วขุนวิ่งเลยนะ เขาหันมาเหรอ คุณเราวิ่งไปเลยนะหนึ่งสองสามหลบหลังต้นไม้นี่หลบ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  หลบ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 คุณหลบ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  เฮ้ย เขา เขาเห็นเราไหมขุนคุณคิดว่า เฮ้ย เฮ้ย เอาไงดีเขาเดินถอยหลังมาคุณไปทางนู้นคุณไปทางไหน คุณไปทางนี้ ทางนู้นทางนู้นเร็วคุณมาเร็วมาเร็ว เฮ้ย อะไรนะ เขาเดินกลับหลังมาหาเราเหรอ เฮ้ยป้าป้าว่าเราไปทางนู้นดีกว่าคุณป้าถ้าอยู่ตรงนี้เสร็จแน่เลยไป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 คุณไปไป เฮ้ยคุณตามตามมาแล้วคุณ วิ่งวิ่งคุณวิ่งวิ่งวิ่งไปไปไปทำไงดีครับทุกคนทำไงดีเฮ้ย ไปตามมาเลย คุณ รอด้วย เฮ้ยขอหลบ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 คุณขอหลบตรงนี้ก่อนหลบตรงนี้ก่อน เฮ้ย หายไปแล้ว คุณหายไปแล้วแต่รู้สึกว่ามีสองคนนั้นน่ะเขาเดินตาม เขาเดินตามเรามาตลอดเลยคุณหรือว่าเขาจะเป็นพวกเดียวกันเฮ้ยเอาไงดี คุณป้าปาว่าแถวเนี้ยเราไม่ปลอดภัยแล้วแหละเขามีพวกอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลย เฮ้ย ไงดี
ป๊าป๊าจะกินหนูทำไม
อะไรนะ
ป๊าป๊าจะกินหนูทำไม
ไม่ได้สะกิดเนี่ยมือป้าอยู่นี่
อันนี้อันนี้มือใคร
อันนี้เหรออันนี้มือใครอ่ะ ไหนดูดิ เฮ้ยคุณมาตามเรามาไปคุณไปไปคุณวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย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 แย่แล้วครับทุกคนทำไงดี คุณวิ่งตามขุนเขาตามขุนเขาใหญ่เลยคุณหนีไปคุณหนีไปเฮ้ย เฮ้ย หนีไปคุณ หนีไปคุณหลบคุณหลบ หลบหลังต้นไม้คุณหลบหลังต้นไม้ เฮ้ย แย่แล้วครับน้องๆ เฮ้ยไม่กลัวเลยเฮ้ยนี่ เอ้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ย
หมามันหลุดมาจากคน พี่กลัว
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทุกคนแถวนี้ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ มีหมาหลุดออกมาด้วย เฮ้ยขุนเขา น่ากลัวมาก แถวนี้มีหมาหลุดด้วย ไปโลก่อนไปโลก่อนป่ะ
นี่ต้องการช่วยมัน
อะไรนะ
เอาการช่วยมัน
ออกกำลังกายสู้ โอ้เอาซิทอัพซิทอัพอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โห ขุนเขาสุดยอดเลย เอาเดี๋ยวอะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยคุณมาทางนี้ลงมาทางนี้ ลงมานี่ เฮ้ย เขาเดินมาหาแถวนี้ด้วยอ่ะคุณหลบหลบดีดีหลบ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  ดีนะที่เขาไม่เห็นเราไปคุณหลบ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 เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณเฮ้ยเฮ้ยถามว่าไม่เข้าท่าแล้วล่ะคุณคุณคุณหนีเลยคุณ คุณวิ่งวิ่งคุณ คุณอย่าให้จับได้คุณวิ่งไปคุณวิ่งไป เฮ้ยแย่แล้วครับทุกคนไปมันวิ่งมันวิ่งตามเรามาเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
ป้า
เฮ้ยคุณ นี่มัน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมามี
หมีสิจะใครแล้วป้าป้า
เฮ้ย อุ้ยมามี
มีไปค่ะ
มามีทำอย่างนี้ทำไม
อะไร
มามีไปไปตัดนิ้วคนทำไมใช่ไหมคุณ
เฮ้ยไม่ใช่นิ้วตรงนี้เหรอ
ใช่
ไหนไหนมาดูมาดูมาดู
อุ้ยมามี มามีไปมอบตัวเถอะมามี
อันนี้ มานี่
ฮะ
อันนี้เหรอ
เฮ้ย มีมันจะมีรอยนิ้วมือเนี่ยมันจะเป็นหลักฐาน
หลักฐานอะไรนิ้วนี่นิ้วนี้เหรอ
ใช่นิ้วนี้แหละมี
โอ้ยนี่มันนิ้วปลอมป่ะป๊า
อุ้ย ฮะ
นิ้วปลอม
นิ้วปลอม
แล้วทำไมถึงมามีรอยเลือดล่ะมามี
มามีทำซอสมะเขือเทศหกเนี่ยเต็มพื้นเต็มไปหมดเลย
หา ซอสมะเขือเทศเหรอคุณ เดี๋ยวนะ
เรื่องอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยนะใช่ไหมนู่นนู่นเฮ้ยไม่ใช่เลือดเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศป๋า
โอ้โห
นี่ไง อยู่เต็มถุงเลยเนี่ย
โอ้โห
พอดีถุงมันขาด
ขุนเราก็ตกใจแทบแย่นึกว่าเจอคนร้ายที่แท้ก็เป็นมามีนี่เอง
ตกใจแทบแย่เลยครับเพื่อนๆ
นั่นน่ะสิครับพวกเราตกใจแทบแย่เลย ทางงานคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง
หนูดีทีวีโอ้นายชอบคุณเขาทีวีหนูดีแกมเมอร์หัวปลาอาติดตามด้วยนะ